พลอยสัมภาษณ์คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเนาะถึงว่าการจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป ซึ่งคุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าให้ดูเช้าวันนี้เนี่ยแหละ แต่ว่าปรากฏว่าเช้าวันนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรเพิ่มเติม เพราะว่าการประชุมเนี่ยมันก็เลื่อนออกไปคุณคือพอรู้แล้วแหละว่าคนก้าวไกลเนี่ยพูดเรื่องการเลื่อนการประชุมครั้งนี้หลายคนแล้ว แต่ว่าอยากสอบถามในมุมของคุณปกรณ์วุฒิด้วยค่ะ ว่าคิดว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมันมาจากอะไรแล้วก็สำหรับคุณปกรณ์วุฒิเนี่ยการเลื่อนครั้งนี้มันเป็นบวกหรือมันเป็นลบหรือว่ามันเสมอตัวเล่าให้เราฟังได้ไหมคะ
สำหรับผมผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ที่มีการยื่นคำร้องกันไปเยอะนะครับส่วนอำนาจในการในการงดการประชุมก็เป็นของ
มีการยื่นคำร้องไปเยอะ อำนาจ ในการงดการประชุมก็เป็น
ท่านประธาน
ท่านประธาน
ท่านอาจารย์วันนอร์นะครับ
ท่านอาจารย์วันนอร์นะครับ
ก็อาจจะมีความกังวลใดๆเรื่องนี้หรือไม่นะครับผมก็คิดว่าผมผมยังไม่ค่อย
ก็อาจจะมีความกังวลใดๆเรื่องนี้หรือไม่ ก็ ว่า ยังไม่ค่อย
ผมไม่ค่อยแม่นเรื่องเรื่องกฎหมายระดับนี้นะผมก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาว่าเขาตีความหรือว่าอ่าน
ค่อยแม่นเรื่องเรื่องกฎหมายระดับนี้นะผมก็ ไม่แน่ใจว่าเขา ตีความ ว่า
กันว่ายังไงแต่เข้าใจว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องคำร้องต่างๆที่ที่เกี่ยวกับมติครั้งที่แล้วที่มีไปนะครับ
ว่าอย่างไร เข้าใจว่าสาเหตุหลักๆก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องคำร้องต่างๆที่เกี่ยวกับมติครั้งที่แล้วที่มีไป
ส่วนว่า
ส่วนว่ามันจะเป็นผลดีผล
มันจะเป็นผลดีผล เสียกับใครไหมผมก็คิดว่าอย่างหนึ่งเลยก็คือ
เสียกับใครไหม ก็คิดว่าอย่างหนึ่งเลยก็คือ
ประชาชนเนี่ยก็ก็ต้องการเห็นแล้วเนาะว่า
ประชาชนเนี่ยก็ก็ต้องการเห็น ว่า
อนาคตของประเทศไทยในสี่ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรอันนี้มันก็อาจจะล่าช้าไปอีกอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์นะครับ
อนาคตของประเทศไทย ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร จะล่าช้าไปอีกอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์นะครับ
แต่อีกในในอีกแง่หนึ่งผมก็คิดว่าสิ่ง
แต่ แง่หนึ่ง ผมคิดว่าสิ่ง
ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย
ที่ พรรคเพื่อไทยเนี่ย
อาจจะยกเลิกการประชุมแปดพรรคร่วมในวันนี้ไปเนี่ยผมก็คิดว่า
อาจจะยกเลิกการประชุมแปดพรรคร่วมในวันนี้ไป ผมคิดว่า
อย่างน้อยมันมีเวลาเนาะมีเวลาให้พรรคเพื่อไทยได้ทำการเจรจามากขึ้นกว่านี้เพราะก็พูดกันตามตรงว่า
มันมีเวลา มีเวลาให้พรรคเพื่อไทยได้ เจรจามากขึ้นเพราะก็พูดกันตรงๆว่า
แฟร์
แฟร์
พรรคเพื่อไทยมีเวลาน้อยมากนะครับ
พรรคเพื่อไทยมีเวลาน้อยมากนะครับ
เนี่ยมีถ้าถ้าถ้าพฤหัสนี้
ค่ะ
ถ้าพฤหัสนี้มีการ
มีการโหวตนะเขามีเวลาประมาณห้าหกวันเองนะในการเจรจา
ก็มีเวลาประมาณห้าหกวันในการเจรจา
กับทุกพรรคกับทุกฝ่ายนะฉะนั้นผมคิดว่า
ทุกฝ่าย ผมคิดว่า
ถ้าเรามองในแง่ดีแล้วกันผมไม่ได้บอกว่าการเลื่อนเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ถ้าเรามองในแง่ดีก็คือเรามีเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์
ถ้าเรามองในแง่ดีแล้วกันไม่บอกว่าการเลื่อนเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเรามองในแง่ดีก็คือเรามีเวลาอีก
ให้กับพรรคเพื่อไทยในการ
ให้กับพรรคเพื่อไทยในการ
หาแนวทางในการตั้งรัฐบาลแปดพรรคร่วมให้ได้ต่อครับ
หาแนวทางในการตั้งรัฐบาลแปดพรรคร่วมให้ได้ต่อ
อืมค่ะ คราวนี้ค่ะเอ่อจริงๆแล้วในเรื่องของการเลื่อนครั้งนี้เนี่ยมันก็มีข้อถกเถียงกันอยู่ ซึ่งใจความมันอยู่กันมันมันอยู่ที่ สองอย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือการที่สภาเอ่อรัฐสภาเนี่ยได้มีมติ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีถือเป็นยติ เพราะฉะนั้นห้ามเสนอซ้ำแล้วก็ มีการส่งไปให้ ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ แต่ในขณะเดียวกันตัวนี้เนี่ยค่ะการส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็มีข้อถกเถียงด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มีอำนาจในการมาตัดสินหรือเปล่าว่ามติของสภาผู้แทนราษฎร มันขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญ เพราะว่ามันเป็นคนละขาของอำนาจอธิปไตยกัน อันนี้มันก้าวก่ายกันหรือเปล่า แล้วก็มีคำแนะนำของนักกฎหมาย ซึ่งก็ตรงกับมติของพรรคก้าวไกลที่ออกมาวันนี้หลังจากประชุมสสว่าเห็นด้วยกับแนวทางที่ครูบาอาจารย์นักกฎหมายแนะนำก็คือให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นคนพิจารณาเสียก่อนเองว่ามติที่ได้ออกไปเนี่ยอยากจะทบทวนอีกรอบหนึ่งไหม อยากจะให้มีการยกโหวตอีกรอบหนึ่งไหม อันนี้ทางก้าวไกลคิดว่าจะดำเนินการด้วยตัวเองไหมคะ ด้วยการอาจจะนำเสนอในสภาในรอบถัดไปให้มีการทบทวน ทางก้าวไกลเนี่ยวางแผน action ตรงนี้ว่ายังไงบ้างคะ
อันนี้ก็ได้ยินว่าจะมีจะมีการพูดคุยเรื่องนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยโอเคเราเรา ค่อนข้างเอ่อเรียกว่าอะไรดีเราไม่ไม่เราเราไม่เห็นแย้งกับทิศทางนี้แล้วกัน เราอยากยืนยันในอำนาจของสภาของรัฐสภานะครับ ที่มาจากประชาชนนะครับ ก็คิดว่ารัฐสภาสามารถตัดสินได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งพิงองค์กรใดในในหลักการที่พรรคก้าวไกลยึดมั่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนว่าจะเสนอด้วยตัวเองหรือไม่เนี่ยผมคิดว่าการประชุมเนี่ย ก่อนการประชุมเนี่ยมันต้องมีการคุยกันทั้งทั้งสามฝ่ายทั้งทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลถ้าณตอนนี้เขาจะนับเป็นพรรคเป็นฝ่ายแปดพรรคเป็นฝ่ายสิบพรรคแล้วก็เป็นฝ่ายสวนะครับคือทั้งสามฝ่ายเนี่ยควรจะเห็นตรงกันว่าเรื่องนี้เนี่ยควรเอากลับเข้ามาคุยในสภาอีกครั้งถ้าไม่งั้นมันเดินหน้าไม่ได้นะครับก็คิดว่าคงจะเข้าไปพูดคุยกับวิปส่วนว่าใครจะเป็นผู้เสนออะไรยังไงเนี่ยมันมันพูดคุยกันได้อีกครั้งนึงครับอาจเราอาจจะให้เกียรติว่าถ้าสมมุติว่าทางฝั่งทางฝั่งรวมไทยสร้างชาติที่เป็นคนเสนอยติเห็นว่าเห็นคล้อยตามสังคมว่าเออที่ผ่านมาที่ทำไปมันอาจจะผิดจริงๆเขาอยากเป็นคนที่จะเสนอทบทวนเองผมคิดว่ามันก็สามารถให้เกียรติกันได้ว่าให้เขาเป็นคนเป็นคนเสนอเองอะไรเงี้ยครับอันนี้คงคงไปพูดคุยกันในวิปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะผลโหวตในรอบที่แล้วเนี่ยกับเรื่อง <laughs> ญัตติเนี้ยว่าสรุปแล้วเสนอนายกเป็นญัตติหรือเปล่าเนี่ยมันแทบเกือบจะตรงกับปาร์ตี้ไลน์เป๊ะๆเลยนะคะว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านเก่าก็โหวตตรงตามนั้นเป๊ะๆมีแค่หนึ่งถึงสองเสียงเท่านั้นเองที่มัน เอ่อเฉไปเนี่ยนะคะหรือว่าสวกับทางรัฐบาลเก่าเนี่ยก็ชัดว่าเอาตามนี้คิดว่าถ้าเกิดว่ามีการเสนออีกรอบเนี่ยค่ะมันจะมีการเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ้างไหมคะ
กระแสสังคมเท่าที่เห็นแล้วก็คำร้องที่ไปถึงศาลเนี่ยก็ไม่แน่นะครับถ้าเราชิงที่จะยืนยันอำนาจของสภาแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะจบได้ด้วยดีด้วยสวยแล้วก็เป็นอาจจะเป็นบรรยากาศที่เป็นมิตรภาพของรัฐสภาอีกครั้งว่าทุกคนเนี่ยสุดท้ายแล้วก็กลับมายืนยันอำนาจแล้วก็กลับมายืนยันว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะตีความข้อบังคับเพื่อให้ขัดรัฐธรรมนูญได้เองอะไรเงี้ย ผมผมว่าพูดพูดคุยกันในวิปผมผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ยืนกระต่ายขาเดียวขนาดนั้นนะครับคือถ้ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดเขาได้หรือว่าเปลี่ยนแปลงแนวโน้มในการในการดำเนินการในสภาได้เนี่ยผมว่าเขาเขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยน
อืมค่ะอันอันนี้ถามจากคนที่ไม่ได้อยู่ห้องประชุมในวันนั้นนะคะวันนั้นที่ฉันอยู่ที่สตูดิโอเนาะแต่ว่าอยากรู้เรื่องทิศทางการโหวตอันนี้เนี่ยว่ามันเป็นเรื่องการเมืองการเมืองที่สุดท้ายถ้าจังหวะเวลาเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนได้หรือว่า หรือว่ามันมันเป็นอะไรที่มันจำเป็นต้องลงล็อกพอดีแล้วก็น่าจะเปลี่ยนยากเหรอคะ
อืมเอาพูดตรงๆเลยวันนั้นนะครับผม ผมไม่ทราบเลยว่าใครจะโหวตยังไง ตอนแรกผมผมคิดว่าผมผมก็คิดว่ามันจะมันจะฟรีโหวตกันแบบ กันแบบว่าหา pattern ไม่เจอ เออเขาก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าจะเป็นแบบนั้นฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องความพร้อมใจกันในวันนั้นกว่าเกือบสี่ร้อยเสียงเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าเขาก็คงไปคุยกันเองโดยที่ไม่ได้มาบอกฝั่งผม แต่แต่แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าพอพอผลของการทำแบบนั้นไปแล้วเนี่ยมันเกิดมันเกิดแรงกระเพื่อมมากมายไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนักกฎหมายหรือว่าแม้กระทั่ง นักกฎหมาย ที่ดูเหมือนจะเป็นฝั่งนั้นเองด้วยซ้ำก็ยังออกมาค้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเปลี่ยนท่าทีไปแล้วหรือเปล่าว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ย สุดท้ายถ้า ถ้ามันเป็นไปตามคำร้องต่างๆที่ถูกส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญเกิดรับวินิจฉัยขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลอะไรกับตัวพวกเขาบ้างเนี่ยมันมันก็อาจจะมีมันจะมีการทบทวนกันได้ก็ได้
อืมค่ะค่ะซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูไปมีข้อถกเถียงอยู่เหมือนกันว่าจะรับหรือไม่รับนะคะแต่ว่าถามอย่าง อย่างไม่เป็นคุณกับเอ่อ ทางตัวคุณปกรณ์วุฒิกับพรรคก้าวไกลที่สุดนะสมมุติศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องแล้วก็วินิจฉัยออกมาว่าถูกแล้ว การที่มีมติแบบนั้นอะไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญให้เดินหน้าต่อไปอย่างนี้เนี่ยค่ะเอ่อจากเดิมที่ก้าวไกลคิดว่า เกมทุกอย่างเรื่องของการนำเสนอนายกต่างๆมันจะผ่อนคลายลงมีแผนต่อไปไหมคะว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงถ้ามันไม่ได้ผ่อนคลายลง
จริงๆไม่ไม่ได้ยากนะครับจริงๆข้อบังคับที่ข้อบังคับข้อที่สี่สิบเอ็ดมันก็ชัดเจนนะครับว่าเว้นแต่ประธานอนุญาตหากเห็นว่ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปที่ประธานอนุญาตนะครับผมย้ำว่าประธานมีอำนาจที่จะอนุญาตนะครับมันมันตีความได้ด้วยตัวเองง่ายๆคือประธานอนุญาตก็คือจบ
อืมค่ะค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะหลังจากนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็รอดูกันต่อไปนะคะคุณปกรณ์วุฒิว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องไหมแล้วก็มันจะเป็นยังไงต่อไปแต่คุณคุณปกรณ์วุฒิเห็นด้วยเหมือนคนดูไหมคะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆกับการที่ว่าสุดท้ายแล้วการเลือกนายกรัฐมนตรีจะเป็นยังไง
ก็สำคัญครับผมผมมองในเรื่องของความเป็นหลักการมากกว่าคือการเสนอคุณพิธาซ้ำอย่างที่ผมบอกเนาะถ้าถ้าวันพรุ่งนี้เราหาได้อีกหนึ่งพรรคที่มีหนึ่งเสียงเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าประธานอนุญาตแล้วบอกว่าในเหตุการณ์เปลี่ยนไปแล้วมันมันมันก็พูดได้นะครับแต่มันเป็นเรื่องของหลักการมากกว่าว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยคือกฎหมายสูงสุดของประเทศเราไม่สามารถไปตีความข้อบังคับเพื่อให้ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญได้และเราไม่สามารถบอกว่าข้อบังคับเนี่ยมัน overrule รัฐธรรมนูญที่ระบุมาเป็นพิเศษเรื่องของการเสนอชื่อบุคคลอะไรต่างๆซึ่ง อันนี้ผมพูดถึงความเป็นสากลเลยนะคือพูดกันทั่วโลกเลยว่าญัตติคืออะไรการเสนอบุคคลคืออะไรมัน มันมันแตกต่างกันนะถามที่ไหนในโลกมันมันก็ออกมาเหมือนกันแล้วแล้วเราผมคิดว่าเราเราควรจะลดความ ความเป็นพิเศษนะครับเรามีความเป็นไทยแบบหลายแบบเลยประชาธิปไตยแบบไทยรัฐธรรมนูญแบบไทยอะไรเงี้ยมัน ก้าวสู่ความเป็นสากลและอยู่ที่หลักการนะครับอันนี้อันนี้ผมคิดว่าเราควรจะยึดมั่นให้ให้มั่นที่สุด
อืมค่ะค่ะโอ้พอมีอีกหลายคำถามเลยค่ะแต่ว่าต้องรวบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวแขกรับเชิญคนต่อไปมาแล้วนะคะคุณปกรณ์วุฒิคะพอถามอย่างนี้ค่ะในอนาคตเนี่ยนะมันมีหลากหลายทางเลือกมากๆกับแปดพรรคที่จับมือกันอยู่เนี่ยนะคะ พออยากรู้ว่า ก้าวไกล จะเส้นสุดท้ายของก้าวไกลในการที่จะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยมันคือเส้นอะไรนึกถึงเส้นแบบนั้นหรือยังคะเพราะว่าคุณวิโรจน์เนี่ยก็บอกว่า บอกหลายอย่างนะเช่นไม่ออกไม่ออกถ้าออกแล้วประชาชนจะเอาอะไรกินอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วก็เมื่อวานสัมภาษณ์คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่ายังไงก็คงลองสุดทางเพื่อให้อยู่ในสถานะพรรคที่มีโอกาสที่จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่ว่ามีเส้นไหมคะว่าเส้นสุดท้ายเนี่ยคือเส้นไหนเหรอคะ
ผมคิดว่าณตอนตอนตอนนี้นะเราก็ผมยืนยันคำพูดของพี่ต๋อมนะครับชัยธวัฒน์ว่าเราไปสุดทางนะครับเราเลือกตั้งหาเสียงมาเพื่อเป็นรัฐบาลเพื่อทำสามร้อยนโยบายในฐานะฝ่ายบริหารของประเทศให้ได้นะครับฉะนั้นเราไปสุดทางแน่นอน เส้นผมคิดว่าเรายืนอยู่บนเส้นเดิมครับ ถ้ามีลุงไม่มีเรา เท่านั้น
ค่ะ
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ ถ้ามีสองพรรคนี้อยู่ในสมการเราไม่ร่วมเท่านั้นพรรคอื่นถ้าผมพูดตามตรงถ้าเขารับที่จะร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลได้ผมก็รับที่จะร่วมรัฐบาลกับเขาได้ถ้าไม่ใช่ รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ
อืมค่ะแล้วมีกรอบเวลาไหมคะเพราะว่าหลายคนก็พูดเรื่องอุ้ยจะรอแค่ไหนจะรอสิบเดือนเลยเหรออย่างนี้เนี่ยนะคะถ้าเส้นถ้าก้าวไกลเนี่ยยืนยันตรงนี้แล้วมันเป็น deadlock เนาะเหลือแต่ว่าใครจะอึดกว่าใครแล้วอย่างนี้เนี่ยนะคะคิดว่า กรอบเวลาเนี่ยมีผลมากน้อยแค่ไหนกับการตัดสินใจคะหรือว่า มันก็เป็นไปตาม flow
ผมว่าเป็นไปตามโฟลว์ครับสุดท้ายแล้วผมผม ผมกังวลอย่างเดียวผมกังวลว่าจริงๆแล้วสังคมกำลังมองผิดจุดนะว่าว่า แทนที่ถามจะถามว่าก้าวไกลจะถอยเมื่อไหร่และจะยอมเมื่อไหร่ ถ้าถูกยื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมผมว่าต้องถามกลับว่าสวจะยอมเมื่อไหร่ที่จะโหวตรัฐบาลที่เป็นเสียงข้างมากที่มาจากประชาชนนะครับผมคิดว่ามันมันไม่ใช่จุดที่มาถามที่ที่สังคมควรจะตั้งคำถามว่าก้าวไกลจะยอมถอยมีเส้นไหมว่าจะถอยตอนไหนนะครับก็อยากให้พุ่งเป้าไปแบบนั้นมากกว่าครับคือการเลือกตั้งมันจบแล้วแล้วก็เสียงของพี่น้องประชาชนมันก็บอกแล้วว่าเขาต้องการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลเหลืออย่างเดียวคือขอให้สวเคารพเสียงของประชาชนสักทีนะครับยิ่งนาน ผมคิดว่าคนที่ควรจะต้องรับผิดชอบจริงๆก็คือกลุ่มที่ไม่ยอมรับมติของประชาชน
สำนักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.